กฎแห่งกรรม ยศและลาภหากไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ต้องทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ สิ่งใดๆไม่ใช่ของใครหมด ไม่ปรากฏว่าใครเป็นเจ้าของ แม้เฝ้าหวงเฝ้าห่วงปอง ก็จำต้องทิ้งไว้ในโลกา พระพุทธองค์ตรัสถึงกฎแห่งกรรม ว่าอดีตชาติได้ประกอบแต่กรรมดี จึงเกิดมาเป็นคนที่มียศสูงศักดิ์และร่ำรวยโภคทรัพย์ ผู้ใดบำเพ็ญธรรมมาตลอด จะได้บุญวาสนาไปทุกภพทุกชาติ มนุษย์ทั้งหลายจงฟังให้ดี ฟังตถาคตกล่าวผลกรรมของไตรภพ ผลของกรรม ผลของไตรภพเป็นเรื่องใหญ่ จงอย่าดูหมิ่นพุทธพจน์ จงฟังผลกรรมดังต่อไปนี้ ปัจจุบันเป็นขุนนางเพราะเหตุใด ชาติก่อนนางทองคำเปลวสร้างพระพุทธรูป สิ่งที่ได้รับในชาตินี้เพราะชาติก่อนทำไว้ ถวายเครื่องทรงสักการะพระพุทธองค์ ทองคำสร้างองค์พระดังสร้างตนเอง เครื่องทรงสักการะเครื่องอาภรณ์ประดับกาย ดังนั้นอย่าคิดว่าเป็นขุนนางนั้นง่าย หากไม่สร้างบุญกุศล ก่อกุศลแต่ปางก่อนไว้ ไฉนเลยจะได้รับ มีรถนั่งมีรถขี่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนสร้างถนนทำสะพาน มีเสื้อผ้าแพรพันประดับกายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบริจาคเสื้อผ้าให้ผู้ยากจน มีอาหารกินอิ่มสมบูรณ์เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบริจาคข้าวปลาอาหารและน้ำดื่มให้กับผู้ยากจน ทุกวันนี้ที่ไม่มีกิน ไม่มีจะใส่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนไม่เคยบริจาคทานเลยแม้แต่น้อย มีบ้านช่องอยู่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบริจาคข้าวสารช่วยผู้ยากไร้ มีบุญบารมีวาสนาเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนสร้างวัดสร้างศาลา บัดนี้มีหน้าตามีบุญหนักศักย์ใหญ่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบูชาพระพุทธด้วยดอกไม้ของหอม มีปัญญาปราดเปรื่องเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนสวดมนต์สรรเสริญพระนามพระพุทธเจ้า มีภรรยาดี มีมารยาทพร้อมเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน สามีภรรยามีอายุยืนยาวเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนได้แต่งริ้วธงประดับหน้าพระพุทธรูป มีพ่อแม่อยู่ครบเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเห็นอกเห็นใจผู้กำพร้า ไม่มีพ่อมีแม่เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบยิงนกตกปลา มีลูกหลานเยอะเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบปล่อยนกปล่อยปลา เลี้ยงลูกไม่รู้จักโตเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบเจ็บแค้นผู้อื่น ชาตินี้ไม่มีลูกเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนข่มเหงรังแกลูกหลานชาวบ้าน ชาตินี้อายุยืนเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อน ชอบซื้อสัตว์ปล่อยชีวิตสัตว์ ชาตินี้อายุสั้นเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ชาตินี้ไม่มีภรรยาเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบผิดประเวณีข่มขืนลูกเมียเขา ชาตินี้เป็นม่ายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนดูแคลนสามี ชาตินี้เป็นทาสเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนไม่รู้จักบุญคุณคนอื่น ชาตินี้หน้าตาดีเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนซื้อน้ำมันเติมตะเกียงพระ ชาตินี้ตาบอดเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบอ่านหนังสือลามก ชาตินี้ปากแหว่งเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนกล่าวร้ายใส่ความผู้อื่น ชาตินี้หูหนวกเป็นใบ้เพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนปากร้ายชอบด่าว่าพ่อแม่ ชาตินี้หลังค่อมเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนหัวเราะคนที่ไหว้พระ ชาตินี้มืองอแขนคดเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเคยตีพ่อแม่ ชาตินี้ขาเป๋ตีนแปเพราะเหตุใด เพราะทำลายถนนและสะพาน ชาตินี้เป็นวัวเป็นควายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเป็นหนี้เขาแล้วไม่ใช้คืน ชาตินี้เป็นหมูเป็นหมาเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนมีใจคิดหลอกลวงเขา ชาตินี้มีโรคมากเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนดีใจที่เห็นผู้อื่นเคราะห์ร้าย ชาตินี้สุขภาพดีเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนบริจาคยารักษาโรคผู้อื่น ชาตินี้ต้องติดคุกติดตารางเพราะเหตุใด เพราะการกระทำของเรา และเพราะชาติก่อนเห็นคนตกอยู่ในอันตรายและไม่ยอมช่วย ชาตินี้ต้องอดอยากตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนหัวเราะขอทาน ชาตินี้ต้องถูกเขาวางยาเบื่อตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเบื่อปลาในคลอง ชาตินี้โดดเดี่ยวทุกข์ทรมานเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนใจบาปคิดแต่จะทำร้ายทำลายผู้อื่น ชาตินี้แคระแกร่นเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนเหยียดหยามดูแคลนคนรับใช้ ชาตินี้อาเจียนเป็นโลหิตเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนคอยปลุกปั่นยุแยงคนอื่นให้แตกแยกกัน ชาตินี้หูหนวกเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนฟังธรรมแล้วไม่เชื่อถือ ชาตินี้เป็นฝีน้องเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบทารุณสัตว์ ชาตินี้มีกลิ่นตัวเหม็นเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบอิจฉาริษยาผู้อื่น ชาตินี้ต้องแขวนคอตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนทำลายเขาเพื่อประโยชน์ตน ชาตินี้เป็นม่ายหรือโดดเดี่ยวเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนไม่รักลูกรักภรรยา ชาตินี้ถูกฟ้าผ่าตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนพูดจาเสียดสีผู้ออกบวช ชาตินี้ถูกสัตว์ร้ายกัดตายเพราะเหตุใด เพราะชาติก่อนชอบก่อศัตรูคู่อาฆาต สรรพกรรมที่ก่อไว้กรรมตามสนอง ต้องตกนรกได้รับทุกข์ทรมาน จะโทษใครเล่า อย่าพูดว่ากฎแห่งกรรมไม่มีใครเห็น กรรมสนองเร็วก็ตกที่ตัวเอง กรรมสนองช้าก็ตกที่ลูกหลานต่อไป ถ้าไม่ศรัทธาพระรัตนตรัย ไม่รีบทำทาน ก็จงดูบุคคลที่มีบุญวาสนาสิ เพราะเขาทำบุญไว้ตั้งแต่ชาติก่อน ชาตินี้เขาจึงมีบุญตอบสนอง แม้ปัจจุบันสั่งสมบุญกุศล บุญนั้นก็จะคุ้มครองถึงบุตรหลาน เรื่องกฎแห่งกรรมในสามโลกนี้พูดกันไม่จบ สวรรค์ไม่เคยขาดคนจิตกุศล ในพระรัตนตรัยเป็นแก้ววิเศษ รู้จักสละบ้าง ผลได้รับเหลือขนานับ เหมือนดั่งสะสมอริยทรัพย์ ไว้ในเซฟที่มั่นคง จะได้รับผลประโยชน์ทุกๆชาติไป หากถามเรื่องชาติปางก่อน ก็ให้ดูผลที่ได้รับในปัจจุบัน หากจะถามเรื่องชาติหน้า ก็ให้ดูสิ่งที่กระทำในปัจจุบัน คติธรรม สิ่งที่สุดของชีวิต สิ่งร่ำรวยที่สุดของชีวิต คือสุขภาพที่แข็งแรง บาปกรรมใหญ่หลวงที่สุดของชีวิตคือไม่กตัญญู ความโง่เขลาที่สุดของชีวิตคือติดยาเสพติด ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของชีวิตคือการทะนงตัว ของกำนัลที่มีค่าที่สุดของชีวิต ก็คือการให้อภัย ความชั่วช้าต่ำต้อยที่สุดของชีวิต ก็คือการข่มเหงผู้อื่น การผิดพลาดร้ายแรงที่สุดของชีวิต ก็คือการเล่นการพนัน การล้มละลายครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือความสิ้นหวัง ความสุขมากที่สุดของชีวิตคือการช่วยเหลือผู้อื่น การยอมรับและนับถือได้มากที่สุดของชีวิตก็คือความก้าวหน้า ความภาคภูมิใจที่สุดของชีวิตก็คือการชนะใจตนเอง คนเราสร้างแต่ความดี ถึงแม้ลาภผลสักการะยังไม่ได้รับ แต่สิ่งภัยพิบัตินั้นได้หลีกห่างไกลไป คนเราสร้างแต่ความชั่ว ถึงมากรรมชั่วยังไม่สนองตอบ แต่ผลบุญนั้นได้หลีกห่างไปไกลแล้ว